โอ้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 ยวงไปฝั่งนู้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนเอ้ยคนเดี๋ยวโอ้มันยิงโอ้ดีนะยิงไม่เข้าหัวผมแสบแสบมึงดักเหรอมึงดักเหรองัดหัวไปดิมึงดักเหรองัดหัวไปดิครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกคนทุกท่านและทุกท่านและทุกคนกันเลยนะครับ <laughs> อยู่กับผม tammer แล้ววันนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมใน Free Fire ไม่ใช่ผมมีดิ Free Fire มีกิจกรรมใหม่อีกแล้วนั่นก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดคาบุกินะครับแต่ต้องเล่นกิจกรรมนี้ก่อนเพราะว่ากิจกรรมนี้มันบั๊กมันต้องกดเข้าหน้าเกมตรงนี้เท่านั้นนะครับผม นี่เลยฮะกิจกรรมแบบเป็นชุดใหม่นะครับเนี่ยมันให้แบบสุ่มจิ๊กซอว์นะก็รับจิ๊กซอว์ไปนะฮะ9 diamond ครับผมตกลงไปฮะได้ชิ้นส่วนเราก็จะได้ชิ้นส่วนมานะครับนี่ แล้วก็รับจิ๊กซอว์อีก9เพชรนะครับผมได้ชิ้นส่วนนี้นะฮะ9เพชรครับผมได้อะไร9เพชรไปรัวๆเลยครับถ้าเราได้ชิ้นส่วนครบเราจะได้ชุดนะฮะน่าจะได้ชุดนะครับโอ้โห ต่อไปก็29เพชรแล้วนะครับสิทธิ์ในวันนี้คืออะไรอะเงื่อนไขเหรอครับเงื่อนไขเก็บจิ๊กซอว์นะครับสามารถกดแชร์ลิงก์เพื่อช่วยเหลือท่านอื่นๆได้ไม่เกิน5ท่านต่อวันนะครับ อ๋อ ถ้าแชร์พวกนี้ให้คนอื่นนะครับเราจะสามารถรับจิ๊กซอว์ฟรีได้แต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจก็มาสุ่มเสียเพชรได้นะครับ เยสเคสุ่มเสียเพชรไปเรื่อยๆครับโอ้เสียเพชรเยอะนะ เสียเพชรเยอะนะเอาเป็นว่าถ้าสุ่มเนี่ยหมดเนี่ยจะได้ชุดผู้หญิงอันนี้นะครับแต่ผมไม่เอาชุดผู้หญิงอะไปกิจกรรมต่อไปกันเลยครับผมก็กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือนี่เลยชุดคาบุกิโอ้โคตรเท่นะครับแต่ว่ามันมีปืนสกาลายนี้กลับเข้ามานะครับใครที่สุ่มไม่ทันก็อย่าลืมไปสุ่มด้วยนะครับซึ่งผมมีแล้วเฮ้ย มันมี XM8 ด้วย มันมาเป็นกล่องแบบนี้มันมี XM8 ถ้าสุ่มไปเรื่อยๆจะได้ XM8 ถาวรไหมไม่เอานะครับ <laughs> ก็ใครที่ยังไม่มีก็มาสุ่มกันได้นะครับผมกับปืนสกาลายนี้นะฮะ ส่วนชุดคาบุกิที่ทุกคนรอคอยครับไปเลยฮะตอนนี้เหลือ 14,900 เพชรนะครับมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าทุกคนก็กดไลค์ให้ผมได้หรือเปล่าครับคนละ1ไลค์อะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่มีใครกดให้ผมเลยครับทั้งที่ผมเสียเพชรมากมายแต่ว่าทำไมทุกคนไม่รักผมเลยอะถ้าทุกคนรักผมอยากให้ผมสุ่มชุดคาบุกิมาเล่นก็กดไลค์นะครับเพราะว่ามีคนเรียกร้อง GM มาเยอะมากเลยเว้ยเขาเลยเอากลับมานะครับชุดคาบุกิโอเคกดไลค์ยังทุกคนขอสัก300ไลค์ไปกดแล้วใช่ไหมครับทุกคนกดสุ่ม1ครั้ง25เพชรนะครับกดไปฮะได้อะไรก็ไม่รู้ต้องเสียทีละ100เพชรโออย่าเชิญมาดี ไม่เอากดสุ่มไปได้อะไรครับโอ้ไม่ได้อะไรเลย ต้องให้ได้หน้ากากอันนี้นะครับถึงจะแลกชุดได้นะฮะเราสามารถเลือกของทั้งหมดแล้วก็ใช้เป็นสิทธิ์สุ่มใหม่ได้นะครับไม่ได้อะไรอีกแล้วกดสุ่มไปฮะผมได้หน้ากากแล้วได้หน้ากากแล้วครับผมได้มา1อันแล้วฮะกดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับทีละ100ผมบอกเลยโคตรจุก แต่ว่าชุดนี้มันเอ้ยได้2อันเฮ้ยทุกคนผมได้2อัน โคตรรวยอะครับเอ้ยโคตรดวงดีอะครับสุ่มทีเดียวได้2อันถ้าผมได้อีก2อันนี่คือผมดวงดีจัดๆเลยนะถ้าผมได้2อันคู่อะครับ โอ้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยออกแล้วมันเอา2อันมาให้ผมดีใจแล้วมันก็หายไปใช่ไหม อย่าบอกนะ โอ้ทุกคนได้อีกแล้วโอ้ทุกคนผมได้แล้วขาดอีกชิ้นเดียวครับจากหมื่นเท่าไหร่วะ14,000หรือเท่าไหร่วะครับเฮ้ยผมได้แล้วโอ้ได้ติดต่อกันเลยอะ แลกชุดคาบุกิมาเลยครับโอ้โคตรเฟี้ยวแล้วก็ได้ลูกแก้วนะครับแล้วก็ได้ท่าเต้นนะครับแล้วก็ได้อันนี้นะครับเฮ้ยทุกคนผมได้แล้วหมดไปประมาณ 3,000-4,000 เพชรนะครับเฮ้ยผมได้แล้วครับทุกคนผมได้แล้วไปที่แพ็กเกจเลยนี่ครับผมชุดคาบุกิเปิดไปฮะใส่ไปครับผมทำไมเกมผมไม่มีเสียงวะช่างมันนะโอ้โคตรเท่ครับก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปเล่นนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับกดเยอะๆเลยนะครับขอบคุณมากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนโอ้ยชุดคาบุกิแม่งโคตรเท่อะคือเอาจริงๆนะครับคือผมว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าตีแบบเป็นราคาจริงๆนะฮะเพราะว่าผมเสียไป 4,000 เพชรใช่ปะมันก็สุ่มทีละ100มันจะดูเหมือนเสียเยอะนะครับแต่ถ้ามันเข้ามาในตู้โกรอยัลเอ้ยมีคนเดี๋ยวมีคนโอ้โหตัวนี้วิ่งโคตรไวใส่โจเซฟมาป่ะนี่ ก็ถ้าโอ้เดี๋ยวมันยิงสวนเอ้าคนละตัวกันงัดหัวไปดิหัวแตกไปดิครับซ้ำซ้ำซ้ำไปดิซ้ำไปดิ รู้สึกว่าจะมีอีกตัวนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน ก็ มันไม่แพงมากนะครับ 4,000 เพชรลองคิดดูดิถ้าไปสุ่มใน Lucky Royale อ่ะมันสุ่มครั้งละ600เพชรเลยนะเว้ย10 ครั้งเท่ากับ 6,000 เพชรนะฮะบางคนเกิน10 ครั้งยังไม่ได้เลยแต่อันนี้แค่ 4,000 เพชรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 โอ้คนเยอะว่ะคนเยอะเคลลี่แล้วมีเสียงคนมาหาผมเสียงคนมาผมไหนวะนี่ไงนี่ไงเราออกมานี่ไงเราออกมานี่ไงนี่ไงเรานี่ไงเราเจอชุดคาบุกิหน่อยก็คือมันเป็นชุดที่มีนานแล้วนะครับแต่อุ้ยมีคนยิงกันแล้วมีคนมาหาผมโอ้มึงจะไม่ให้กูพักหายใจเลยไงวะโอ้เอ้ยเมาค้างเดี๋ยวโอ้เมาค้างทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเมาค้างกูบอกว่าเมาค้างมึงไม่ฟังขอบใจที่ซ้ำให้เรียบร้อยแตกสองไอ้นั่นซ้ำแต่ว่าผมยังได้คิวอยู่นะครับ <laughs> ก็ตลกเลย ว่าเป็นชุดที่เก่าแล้วนะครับแต่ทุกคนยังต้องการมันอยู่นะซึ่งตรงส่วนหัวมันโคตรเท่นะครับผมเห็นเขาชอบเอ้ยมีคนหรอ เดี๋ยวดิเดี๋ยวตีจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน ขอซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำเลยครับซึ่งหัวมันนะเอาไปแต่งกับชุดไหนก็เท่นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกนักแข่งส่วนมากเขาจะใช้กันนะครับเพราะว่ามีแล้วมันแบบดูรวยไงดูเท่ไงโอ้โหโอ้โหโคตรเจ็บโคตรจะตาย ไปก่อนไปก่อนครับทุกคน โอเคครับก็โอ้โหเมื่อกี้โดนยิงโคตรเจ็บตอนนี้เราก็ได้5 kill แล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เมาส์ผมค้างมากเอ้ยมีคนนี่หว่า มีคนนี่หว่า แตกไปสิครับ ซ้ำไปดิรู้สึกว่าช่วงนี้เมาส์จะค้างมากมันไม่ได้เป็นที่เมาส์แบบมันเป็นที่โปรแกรมมาทุกคนเข้าใจปะเอ้ยมีคนยิงกันคือแบบมันหันหน้าไม่ค่อยไปนะครับใครที่เล่นในคอมแล้วก็รู้สาเหตุก็สามารถบอกผมได้นะครับก็คือช่วงนี้แบบมันวิ่งแล้วหันหน้าไม่ออกอ่ะเอ้ยมีคน เออมันตายเออมันศพมันนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยโดนยิงได้ไงอ่ะเฮ้ยแอบหลังกำแพงโดนยิงได้ไงอ่ะโปปะนี่ เฮ้ยโปปะนี่ครับแอบหลังกำแพงแล้วโดนยิงได้ไง เนี่ยโอ้เนี่ยเมาส์มันแบบหันหน้าไม่ค่อยได้อะครับคือลองมาเล่นเองแล้วจะรู้นะดูในคลิปมันน่าจะไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าตอนเล่นนะคือมันจะส่ายหน้าหันส่ายหน้าไม่ค่อยได้แล้วรู้สึกว่ามันมีคนจะมาหาผมนะครับ ไหนวะนี่ไงเก็บของกูหรอเก็บของกูหรอเนี่ยมันค้างๆยังไงไม่รู้อะครับดูดิแบบ ตัวผมมันจะแบบเหมือนแข็งทื่ออะทุกคนมันจะงืองัก อันนี้ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นงานนะครับ ทุกคนกดไลค์ได้ยังลืมขอให้ทุกคนมาดิเฮ้ยทำไมเข้านัดละ7นัดละ8ไม่แตกเดี๋ยวมันตั้งไอวอลกระโดดลงไป โอ้ทำไมเข้าแค่นี้อ่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับยังไม่ได้บอกให้ทุกคนกดเลยบอกว่าทุกคนคงจะไม่ลืมนะครับนี่ไงมึงเสร็จกูแน่มึง อ๋อทำไมยิงไม่ได้อ่ะโอ้ GM อ๋อทำไมกูโทษ GM โอ้แต่นี่มันจุกเก่งอย่างวะทุกคน เดี๋ยวเนี่ยเมาส์ผมค้างมากๆเลย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะทุกคนต้องทำไงเอาค้างเอาเมาส์ค้างเดี๋ยวโหดีนะที่มันไม่ยิงผมดีนะที่มันตั้งไอ้บอเดี๋ยวเนี่ยเมาส์ค้างโอ้เดี๋ยวถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหวทุกคนมันค้างจริงนะเว้ย มันไม่ได้เป็นที่เมาส์นะครับมันเป็นในโปรแกรมอะแต่ก็คือผมเรียกกันว่าเมาส์ค้างนะครับ เพราะว่ามันหันหน้าไม่ไป เดี๋ยวผมต้องกดให้เมาส์มันขึ้นมาตลอดอย่างนี้นะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นงานด้วยเวยเนยทุกคนกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็มารีวิวชุดคาบูกินะครับ มาดิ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 โอ้โหนี่เป็นงาน XM8 XM8 เหมือนกันด้วยแต่ตอนนี้เมาส์ค้างหนักมาก เมื่อกี้ผมจะยิงมันเสือกไปหันหน้าขึ้นข้างบนอีกทุกคนก็ดูดิ แม่งเอ้ยโคตรสวยเอ้ยค้างเมาส์เอ้ยเอ้ยมันมานี่เสียงเดี๋ยวหันตาไอ้บอไม่ได้ ตอนนี้ก็มาตาใหม่นะครับโอ้โหโคตรหัวร้อนเลยเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนลงกับเราสองคนนะครับเวรละ ผมว่าปืนเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างผมปืนเฮ้ยทำไมลงอย่างนี้ไม่เจอปืนเลยอะเดี๋ยว ไปก่อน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  อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงกู อย่าเพิ่งยิงกูเข้าใจไหมโหตอนนี้แบบตัวโคตร <laughs> เปื่อยไม่มีอะไรเลยครับโอ้มีคนยิงผมด้วยใช่ปะวะ เดี๋ยวขอแบบแก้มือตาเมื่อกี้ด้วยว่าเมื่อกี้โหเมาส์ค้างตอนนี้มันก็ค้างๆอยู่นะครับผมไม่รู้จะต้องทำยังไงเลยลูกซองผมไม่รู้จะต้องทำยังไงเลยครับผมเห็นหลายคนที่เขาเล่นในคอมอะทำไมส่วนมากเขาไม่ค่อยค้างว่ามันต้องใช้เวอร์ชั่นอะไรหรือว่าต้องทำยังไงนะครับใครรู้ก็บอกทีนะครับแต่ก็มีคนมาด่าผมบอกเอ้ยทำไมมึงเล่นในคอมมากากหรอ <laughs> ก็คือที่เล่นในคอมเพราะว่ามันอัดคลิปง่ายนะครับก็คือจะอัดก็กดอัดเลย พอได้คลิปก็ตัดต่อลงให้ทุกคนดูเลยนะครับฉะนั้นแล้วทุกคนก็กดไลค์ subscribe ด้วยแต่ถ้าผมเล่นในโทรศัพท์ผมต้องเอาโทรศัพท์มาต่อสายนู่นนี่อีกมันไม่ใช่เรื่องนะครับก็อย่าว่ากันเลยนะครับลองมาเล่นในคอมดูว่ายากเหมือนกันรู้สึกว่าจะมีคนนี่ไง ลูดแตกไปดิอีกตัวลูกซองไปดิครับโอ้เก็บ2ตัวรวดทำไมหรอใช่ตี้เมื่อกี้วะผมว่าไม่น่าใช่ หรือใช่วะ ไม่รู้นะครับปล่อยแม่งมาก็แล้วกัน ตอนนี้ยังไม่มีกระเป๋าเลยเป๋า2สวยเก็บเสียง สวยฮะสวยรู้สึกว่ามีคนเสียงคนใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงเสียงคนไอชุดขาวอ๋อแล้วกูอะไรเนี่ยลูกซองไปยิงอีกบ้าบอ เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้นี่แหละ ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าเมาส์ผมมันจะค้างบ่อยมากๆเลยนี่ไงรู้สึกว่ามันจะยิงกันอยู่ตรงนี้นะครับ XM8 ซะด้วยเดี๋ยวนี้ XM8 มาแรงเด้อ XM8 มาแรงเด้อซึ่งผมเล่นฟาร์มาสไม่ถนัดทุกคนน่าจะรู้แล้วตอนนี้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไม่ไหวแล้วทุกคน รู้สึกว่ามันจะดันนะครับโอ้โหน่าจะเป็นงานนะไอตัวขาวเนี่ยไอตัวกางเกงขาวเนี่ย โอเคครับไหนอะจะดันกูอะน่ะอะมัวเก็บของมัวเก็บของมัวเก็บของเหรอครับมัวเก็บของแตกไปดิไอ้กางเกงขาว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 เอ้ยทำไมซ้ำไม่ได้ เดี๋ยว ไอ้กางเกงขาวมึงล้มแทนก็ได้มาที่กูจะซ้ำให้กูจะซ้ำให้กูจะซ้ำให้กางเกงขาวเก่งนักหรอฮะฮะฮะเจอชุดคาบุกิหน่อย มีเปล่าชุดคาบุกิอ่ะ <laughs> อย่าดราม่านะครับก็คือผมไม่ได้เหยียดนะครับว่าใครมีหรือไม่มีนะครับแบบมันเป็นพูดเพื่อการบันเทิงไงถ้าใครไม่ชอบก็ sorry ด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยผมก็มารีวิวให้ดูนะครับว่ามันสุ่มได้ยากหรือสุ่มได้ง่ายนะครับก็ไม่ยากและไม่ง่ายนะ มันอาจจะดูเหมือนเสียเยอะแต่จริงๆแล้วมันถูกกว่าไปสุ่มในตู้โกลอยอลอีกนะครับผม หายไปไหนวะ เออหายไปไหนอะ อ๋อเปลี่ยนปืนผิดเดี๋ยวลูกซองลูกซองโอ้ยมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้มาดิขอหัวขอหัวขอหัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกาะแตกทุกคนเกาะแตกเกาะผมแตกไม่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 ไอวอลโอ้โห แล้วทำไมไม่วางติดพื้นล่ะลูกพี่ อะไรวะเนี่ย ไม่วางติดพื้นอย่างนี้ก็แตกดิครับเดี๋ยวปั๊มยาก่อนเอ้ยไม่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 เดี๋ยวมันยิงตีน วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมาดีก็มาดีขอแค่เมาส์ไม่ค้างเนี่ย แต่ ice wall ผมไม่มีแล้วนะครับมาดิเป็นไงเป็นกันวะขอบคุณที่ตั้ง ice wall ให้มาดิมาดิซองควงเหมือนกันเหรอ ice wall ทำไมมันเยอะเยอะจังวะทำไม ice wall มันเยอะจังวะทุกคน มาดิมาดิก็มาดิครับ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 กลัวหรือเปล่าเราอะกลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าโอ้โหทำไมสองนัดจุดจ่อไม่ตายอะ GM หน้าปืนผมปะเนี่ย โอ้สองนัดจ่อไม่ตายครับทำไม GM nerf ปืนผมอย่างนี้ <laughs> อยากโอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน ไม่มี ice wall นะครับ ถ้าเวลาฆ่าคนได้แล้ว ice wall แบบมันเกลื่อนพื้นแบบตั้งเกลื่อนพื้นอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยกล้ายืนเก็บของนะเพราะว่า ice wall คนมันเห็นง่ายนะครับ มันอาจจะแบบล้อแบบต่อยเราไงอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆอีกแล้วอันนี้ผมก็มาบอกทุกคนอีกแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็กดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวก็บอกผมหิวไลค์อีกแต่ว่ามันคือกำลังใจนะครับผมไม่ได้หิวไลค์เลยแต่ว่าไลค์คือกำลังใจนะครับผมอยากมีกำลังใจโอเคปะครับทุกคน โอเค โอ้เพิ่ง4 kill รู้สึกโอ้พูดถึงก็เจอเลยครับ ไหนอะเสียงลูกซองเสียงใครยิงลูกซอง เสียงใครยิงลูกซองครับ อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหวิ่งกัน2ตัวทำไมมันวิ่งไปไวจังวะเข้านัดละ8นัดละ12 ice wall อย่างไวครับไอพวกนี้นี่เป็นงานนะดูจากทรงพระรัตนตรัย เอาดิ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 จะไปไหนจะไปไหน หายไปไหนวะ อ้าวมันวิ่ง มันวิ่งมันไปนู่นโอ้โหไม่เอาไม่เอามันยิงสวน เอามีเสียงคนขี่รถเสียงคนขี่รถเหรอเราว่าแตกหนึ่งแตกหนึ่งซ้ำซ้ำ แม็กหมดซ้ำไปดีแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนจะมาช่วยอย่างนี้เพื่อนจะมาช่วยอย่างจะตั้ง ice wall หรอตั้งไม่ทันนะดิเมื่อกี้รู้เหมือนว่ามันจะตั้ง ice wall นะครับแต่มันไม่น่าจะตั้งทันนะ6 kill แล้วอะครับ เดี๋ยวผมขอไปหา ice wall ก่อน ใช่ปะ รู้สึกเหมือนมันทำท่าจะตั้งเอ้ยเป่าสามเยสเค เป่าสามเป่าสามได้อยู่ได้อยู่มีปะ ice wall ไม่มีเอ้าทำไมมันทำท่าเหมือนจะตั้งวะช่างมันอีกตัวมีอีกตัวไม่มี มาครับผมมีที่อัพเกาะด้วยแต่ไม่อัพดีปะวะอัพก็ได้ จริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้เกาะ4เท่าไหร่นะเห็นเขาบอกเกาะ3ดีผมก็ไม่รู้ว่าสรุปเกาะ3หรือเกาะ4มันดีกว่ากันนะครับอันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับเพราะผมก็ไม่รู้โอ้โหคน3คน3คนครับเดี๋ยวก่อนกินเห็ดก่อนไม่รีบทำไมหรอ รู้สึกว่าจะมี1คนอยู่กับเราตรงนี้นะครับ ทำไมคนเหลือแค่10คนเอง เหลือน้อยเกินไปปะเอ้ามาพอดีเลยอ๋อจุกแล้วน่ะจุกนั่นน่ะจุกนั่นน่ะเจอ M8 ไปดิ M8 โคตรรัวผมบอกเลยแพทเนี้ยโหเหมือนเอาไอโอ้โห ice wall โคตรเยอะเดี๋ยว อย่าลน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 ผมกลัวไอ้2ตัวมันจะตุ๋ยผมวะ ยาเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย ผมกลัวไอ้สองตัวมันจะตุ๋ยผมนะครับเดี๋ยวอ๋อ มือกูก็เร็วเกิน สวยครับ สวยครับตอนนี้เราก็ได้7 kill แล้วนะครับทุกคนกับชุดคาบุกินะครับ ส่วนมากผมจะเป็นคนที่เวลามาสุ่ม skin ปืนหรือว่าสุ่มชุดให้ดูเนี่ยผมจะเล่นลง rank ไปด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบก็ติดตามไว้นะครับส่วนเพื่อใครมาดูใหม่ยังไงก็ติดตามไว้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ9คนแล้วผมสะพายกระเป๋าอันนี้เข้าว่าทุกคนคิดว่าเข้ากับชุดคาบุกิไหมครับผมว่าเข้านะเอ้ยมีคน เมาค้างเดี๋ยวเมาค้างโอ้ยมันจะค้างอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวโดนยิงเจ็บ ใครรู้ว่าทำไมมันมีวิธีแก้ก็บอกหน่อยนะครับอย่างไอตาแรกอะคือแบบผมจะวิ่งหนีแล้วก็หันมาตั้งไอวอลคือหันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค้างไปแล้วแม่งเอ้ยโคตรเซ็ง มาดิ 2-1 อะ 2-1 ก็มาดิเมื่อตาแรกผมเล่น 4-4-1 นะครับแต่ตานี้เล่น 2-1 นะรู้สึกว่าจะไม่ไหวเจอแต่แบบ แรงแดงอะไรเงี้ย มันมีจริงๆนะถ้าเล่นแบบตอนดึกๆอะแรงดงแรงแดงมันมีจริงนะครับ อ๋อคว้างระเบิดโอ้ยิงไม่ได้อีกตัว XM8 XM8 ไปสิ XM8 ไปสิ XM8 ไปสิโอ้โหยิงเจ็บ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 เดี๋ยวกูเจ็บกูเจ็บกูจะตายทุกคนกูจะตายมาดิ มาดิคาบุกิเป็นอมตะทำไมหรอ ข้าไม่มีวันตายหรอก ข้าจะบอกให้ ยังคิดว่าผมอยู่ข้างบนอีกนะ ยังคิดว่าผมอยู่ข้างบนอีกนะ งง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 ดีครับงงดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งงงงงงอีกตัว อีกตัวโอ้โหโดนกระทะ เวยเนยเอาแฟดไปเอาแฟดไปมาสิมาสิ เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งอะไรอย่างนี้เล่าวิ่งอะไรอย่างนี้เล่าซ้ำซ้ำซ้ำฮะแล้วกระโดดกระโดดอะไรอย่างนี้ทำไมเข้านัดละเจ็ดทำไมเข้านัดละเจ็ดไอวอลยังไวไอ้นี่น่าจะเป็นงานแต่ว่ามันไม่น่ารอดหรอกมันไม่น่ารอดหรอก โอ้โหนี่ตั้งไอวอลยังไวนะครับส่วนมากพอโหดนี้จะตั้งยังไวผมบอกเลย แต่มันจะไปรอดกับคาบุกิได้ไงล่ะครับเดี๋ยวผมจะลองแต่งกับชุดอื่นให้ดูนะเห็นเขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยหัวมันเขาชอบไปแต่งกับชุดอื่นคือแบบมีแล้วดูเท่ดูโก้นะครับโคตรโก้ แต่ตอนนี้ก็มีแล้วอะครับขนาดเล่น Free Fire ที่หลังนั้นเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปหาคนต่อเลยตอนนี้ก็ได้9 kill แล้วนะครับกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน โอ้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 ยวงไปฝั่งนู้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนเอ้ยคนเดี๋ยวโอ้มันยิงโอ้ดีนะยิงไม่เข้าหัวผมแสบแสบมึงดักเหรอมึงดักเหรองัดหัวไปดิมึงดักเหรองัดหัวไปดิครับ ไหนของอะไรโอ้โหไอวอลโคตรเยอะ 3-4 ลูกโคตรแจ่ม เฮ้ยเหมือนเอาของมาให้อะครับบอกพี่แต้มไม่มีของใช้หรอค่าผมเลยก็ได้ แต่ตอนแรกมันรู้สึกว่ามันอยากจะยิงหัวผมนะ <laughs> แต่ดีนะครับไม่เข้าหัวไม่งั้นก็ตายเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราไปแถบนู้นกันดีกว่า โอ้โหต้องกลับมาแถบเดิมรู้สึกว่าวงมันจะข้ามฝั่งไปแล้วถ้าผมว่ายน้ำไปผมโดนยิงแน่ หรือจะว่ายไปดีวะ บ้านหลังนี้เอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมีคนกูเห็นคนแวบๆเห็นผมปะ มันเห็นผมปะ เดี๋ยวมันเห็นผมไหม มันเห็นผมเวรละ เวรละครับมันเห็นผมไอเวรเอ้ยโอ้เจ็บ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 มีคนมาข้างบนอีกโอ้ข้างหลังก็ยิงสองโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน โอ้แล้วมีไอ้ตัวนี้อีกเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนมึงอย่าเพิ่งยิงมึงอย่าเพิ่งยิงเออดีขอบคุณที่ไม่ยิง ขอบคุณที่ไม่ยิงขอบคุณเพื่อนโอ้และตัวล่างยิงผมยังเจ็บ โอ้โหโดนสองทางครับเวรแล้วกูเวรแล้วเวรแล้วปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนครับดีเจโลกช่วยด้วยมันวิ่งมาหาผมแล้ว ผมได้ยินเสียงเท้ามาสิเอ้ยเมาค้างเมาค้างเมาค้างแล้วไงเราเมาค้างแล้วไงเรา ไปครับทุกคน เหลืออีก4คนมันอยู่ฝั่งนู้น ผมต้องว่ายน้ำข้ามนะครับ เอาดีปะวะเป็นไงเป็นกันเดี๋ยวลองว่ายขอบวงมันไม่น่าเห็นนะครับมันน่าจะอยู่ไกลครับผมไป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 เร็ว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  เอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยรู้สึกว่าจะตายไปตี้หนึ่งนะครับเหลือไอ้2ตัวในบ้านแน่เลย มาดิ2ตัวในบ้านก็มาดิ2-1ก็ได้หมดแหละครับ มาคาบุกิมันเป็นอมตะผมบอกไง ออกมา ก็งัดหัวไม่ขึ้นโอ้โหตั้งไอวอ ไอพวกนี้นี่เป็นงานนะครับผมไม่มีไอวอดำมาอยากได้แต่ตัวนู้นรู้สึกว่าจะโดนวงแล้วนะ ออกมาได้แล้วเดี๋ยวมึงตายหรอกเพื่อน มาครับดันนี่เลยก็ได้ ระเบิดไปดิ ระเบิดไปดิระเบิดไปดิระเบิดไปดิโอ้ยนั่นตายวงนะครับมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงโคตรเจ็บ AK ด้วยโอ้โห AK ชาร์จด้วย AK โคตรเจ็บผมบอกเลย วันนี้เป็นงานนะครับเจาะไอวอครับเจาะโอ้ยโอ้ยดันเว้ยดันเว้ยดันดันเว้ยดันเว้ยดันดันเว้ยดันเว้ยมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยมาดิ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 ดันหรอดันหรอเราอะเอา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 ดันหรอเราอะเอาดันหรอเราอะเป็นงานนักหล่อมึงอะโอ้ เรียบร้อย เป็นไงครับทุกคนชุดคาบุกิผมบอกแล้วไม่มีวันตายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลามีของอะไรใหม่ๆจะได้มารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย